เอาละครับก็กลับมาเจอกันในครั้งหนึ่งนะครับผมในรายการ FRS TV วันนี้ก็อัปเดตประจำสัปดาห์นะไม่ได้มีอะไรใหม่นะครับยังไม่มีอะไรอัปเดตเนาะแต่หลังจากนี้แหละเบิ่มๆแน่นอนผมบอกเลยนะครับทั้งชุดแบบบันนี่ที่เราดูแล้วว่ากำลังจะมาใหม่เนาะแล้วก็สตอลง story อะไรต่างๆนานานะครับผมแล้วใกล้ปีใหม่แล้วช่วงนี้ก็คือเป็นช่วง rerun พวกชุดบันนี่พวกอะไรพวกนี้แหละนะครับผมก็มาดูกันนะสำหรับใครที่ไม่เล่นนานแล้วกลับมาเล่นอะไรเงี้ยอาจจะงงอาจจะสงสัยอะไรเงี้ยก็ก็ถามก็ได้ใน Discord เนาะครับอย่างที่เรารู้กันโอเคอ่าไม่พูดทำเพลงนะเข้าไปดูเลยเนบิสนะครับผมชุดทำงานบอกได้เลยว่ามันชุดที่แรงและดีมีครบนะครับผมก็คือมันตีแรงมากๆเลยนะครับต่อ buff ที่เรามีอ่ะนะครับผมก็คือชุดเนี้ยนะครับผมก็คือเป็นชุดที่สมมติว่าเรายิ่ง buff เยอะ buff หมายความว่าเม็ดกลมๆนะครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมลองทำให้ดูดีกว่านะครับจะได้เห็นภาพนะว่าแบบคนบางคนงงว่าไอ้เม็ดกลมๆมันคืออะไรวะพี่อะไรเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมงงแล้วเนี่ยตอนนี้ผมเริ่มงงแล้วเดี๋ยวเข้าไปอันนี้นั่นอันนี้ไม่ใช่ตัวที่มาตีบอสรอบนี้นะผมบอกก่อนว่ามันเป็นธาตุน้ำรอบนี้นะเออนะครับอันนี้ผมทดลองให้ดูนะครับผมแบบทดสอบให้ดูนะมันก็แรงแหละนะครับเป็นธาตุลมเนาะอ่ะไอในบิทชุดนี้นะแล้วก็ผมจะจะใส่แบบมั่วๆเลยก็คือเอาพระเอกไป buff โจมตีเลยอ่ะอย่างงี้เอานี่อ่ะแล้วก็อะไรอีกดีนะเอ่ออ่ะอ่ะนี่อ่ะไปเวลสักเวลห้าได้เห็นผลหน่อยมันก็ไม่เห็นผลหรอกแต่ผมแค่อยากทำตัวอย่างให้ดูเฉยๆที่ผมบอกว่าตามเม็ด buff คืออะไรนะผมก็คือชุดนี้เนี่ยจะตีแรงตาม buff ที่เรามีนะครับนั่นหมายความว่ายิ่งเรามีเม็ด buff เยอะแค่ไหนเราจะยิ่งแรงขึ้นเท่านั้นอ่ะอันนี้ผมไปก่อนหนึ่ง buff นะอันนี้อ่ะเดี๋ยวค่อยๆขยับกันไปนะเอ่อปุ๊บอันนี้แล้วก็อ่ะอันนี้ก็ได้อืมแล้วก็อันนี้อันนี้แหละนะครับโอเคจัดภาพมุมสูงแล้วกันง่ายดีนะครับโอเคแบบนี้อ่ะคน buff ครบอยู่แล้วนะครับตอนนี้ก็คือมันตอนนี้ถ้าเราเห็นว่าเนบิสอ่ะจะยังไม่มี buff อะไรเลยเห็นไหมครับตรงนี้จะยังไม่มี buff อะไรคือ buff อ่ะมันจะขึ้นตรงข้างบนตรงนี้นะผมต่อเอ็ดอยู่ตรงเลขห้าตรงตำแหน่งเนี้ยนะครับผมยิ่งเรามีเม็ด buff เยอะกับตรงนี้ก็ขึ้นนะตรงข้างบนตรงนี้ก็ขึ้นนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูกันอ่ะนี่ปุ๊บเห็นไหมพอพระเอก buff ปุ๊บมันจะขึ้น buff มาแล้วเนี่ยตรงนี้ตรงนี้เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยอันนี้คือเม็ด buff ที่ผมบอกเนี่ยอ่ะเนี่ยตอนเนี้ยอันนี้คือเม็ด buff นะครับผมอ่ะเนี่ยยิ่งเม็ด buff เยอะก็ยิ่งตีแรงนะครับอ่ะอันนี้นี่อันนี้คือแบบตัวอย่างนะตัวอย่างเมื่อกี้เห็นไหมว่ามันหายเท่าไหร่มัน เก้าสิบหกจุดสี่ นะ เก้าสิบหกจุดสี่ เดี๋ยวผม reset เอาแบบ เม็ดเม็ดเดียวเลยเม็ดเดียวนะครับผมเอาเม็ดเดียว มันลดได้ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ เนาะ สามจุดหก อืม อ่ะเนี่ย เห็นไหมครับคนละเรื่องเลย คือมันก็เกี่ยวกับเรื่อง buff ด้วยแหละว่า buff อะไรมาอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าชุดเนี้ยชุดทำงานที่ผมบอกเนี่ยมันก็คือมันขึ้นอยู่กับไอ้เม็ด buff เมื่อกี้นะครับผมก็คือยิ่งเม็ด buff อยู่บนหัวเราเยอะนะครับผมมันก็จะยิ่งตีแรงนะสำหรับเนบิสชุดนี้แล้วก็ ความพิเศษของเนบิสชุดออฟฟิศเนี่ยก็คือเราสามารถ interact กับน้องได้นะครับก็คือเป็นอันนี้เนาะผม reset ก่อนแล้วกันเดี๋ยว YouTube มันจะแดงซะก่อนส่วนวิธีการเล่นนะครับผมผมก็ใส่ไว้ใน Discord แล้วนะว่าทำยังไงบ้างนะประมาณนี้ประมาณนี้เดี๋ยวไปมากกว่านี้แล้วเดี๋ยว คลิปแดงคลิปเหลืองกันอีกนะครับประมาณนี้นะชุดนี้ก็สามารถเข้ามาเล่นกับน้องได้ โอเค ก็ จริงๆแล้วก็ไม่ได้มีอะไรอะวันนี้นะครับผมเพราะว่ามันก็เป็นการ rerun เฉยๆพวกชุดอื่นๆแล้วก็เริ่มออกนะครับ ก็ไปเข้าร้านผงม่วงนะรอเข้าร้านผงม่วงได้ นะอาวุธประจำตัวก็กลับมาให้ rerun อีกรอบหนึ่ง ช่วงนี้ยังไม่มีอะไรครับออมตั๋วไว้เดี๋ยวผมออมตั๋วไว้สี่ร้อยกว่าอันละนะครับผมสี่ร้อยกว่าตั๋วละเดี๋ยวรอเปิดแบบบันนี่แบบเบิ่มๆทีเดียวเลยนะครับอีเวนต์ก็นี่ครับผมได้คืนด้วย <laughs> ตอนเข้ามาผมเปิดไปบวกเท่าไหร่เองวะน่ะ บวกสองบวกหนึ่งบวกหนึ่งด้วยซ้ำอันนี้บวกสองบวกสามบวกสี่เดี๋ยวผมได้ตั๋วคืนอีกโอเค เยี่ยมนะครับ ก็ประมาณนี้นะ อืมสำหรับชุดนี้ก็กิจกรรมอื่นๆก็น่าจะครบกันหมดแล้วนะครับผมไอ้บิงโกน่าจะครบกันแล้วเพราะเขาแจกทุกวันอยู่แล้ว นะครับ part ก็เหมือนเดิมยังไม่ได้มีอะไรเนาะแล้วก็มีอันนี้ part นี้นะครับลิเบอร์ต้า นะสำหรับคนที่สงสัยว่าเฮ้ย ผมติดเนี่ย today quest คืออะไรสามอันผมก็ทำ quest ทุกวันไม่เห็นผ่านเลยอะไรเงี้ยอย่างที่พี่บอกอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันท่าน นะครับ เพราะอันนี้ผมจะย้ำเรื่อยๆนะบางคนงงนะครับผม today quest ไม่ใช่ quest รายวันนะครับผม quest รายวันมันเป็น day daily นะจะเรียกว่า daily นะครับ daily mission เนี่ยนะไม่ใช่ quest mission แต่ today quest คืออันนี้ครับ quest ป้ายเนี่ยตรงนี้ เนี่ย quest ป้ายจะอยู่ทุกเมืองอ่ะไปกดรับของซะแล้วอ่ะเนี่ยตรงนี้นะครับผมแล้วก็เข้ามาแล้วก็รับ quest ตรงเนี้ยสาม quest แค่สาม quest นะคือในเจ็ดวันเนี่ยเขาให้เราทำแค่สาม quest แต่ผมชอบชอบมาทำวันนี้ก็คือวันสุดท้ายนะครับสาม quest เลยทีเดียวมันก็จะได้ไปเลยนะครับมันก็จะได้แบบว่าเสร็จทีเดียวไปเลยแต่ระหว่างนั้นก็อย่าลืมไอ้นี่ด้วยนะมันจะมีให้ quest ที่ทำให้อะไรนะ quest ออฟของเออ quest สุ่มออฟของก็มีนะครับ เนี่ยอันนี้ผมก็มานั่งทำวันสุดท้าย นะครับผมทีเดียวเอามันไม่ยกมา โอเค ปึ๊บ แค่นี้ เอ้ยมันยกมาส่งเฉยๆนี่หว่าไม่ต้องวาง ผมก็ ไม่ค่อยได้ไอ้นี่ จริงๆมันมันต้องส่งตรงนี้เออ ถ้าแบบว่ามันเดินไม่ชนอะนะครับผมก็กดออโต้ได้นะครับมันก็จะเดินชนให้ อืมแค่นี้ง่ายๆมันมันจะมันจะสลับกันไปนะคือในหนึ่งวันอ่ะมันจะ random quest นะครับผมก็คือมัน quest มันจะไม่ได้เหมือนเดิมทุกวันนะครับบางทีมันจะให้ไปเก็บอย่างอื่นบ้างบางทีมันจะให้ไปแบบทำแค่คุยในเมืองอะไรอย่างเงี้ยก็เสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมขึ้นอยู่กับจำนวนเงินที่เราได้อ่ะคือถ้าสมมติว่าจำจำไอไอจำนวนเงินที่แบบเราได้ใน quest อ่ะมันเยอะนั่นคือเราก็ต้องออกไปตีมอนออกไปเก็บของด้านนอกนะถ้ามันเป็นอย่างของผมอย่างเงี้ยของผมมันเป็นหลักพันสองอันเนาะก็คือก็แค่หาในเมืองอ่ะสองอันก็คือไอ้ถังเบียร์กับไอเนี่ยหาวัตถุดิบตรงนี้นะครับผมหาวัตถุดิบทำกับข้าวแค่นี้นะครับอันนี้ก็จะเสร็จแล้วแต่มันจะได้เงินแค่พันเดียวไงใครที่อยากได้เงินเยอะอะไรเงี้ยก็เน้นทำ quest แบบแพงๆก็ได้นะมันไม่จำเป็นต้องไปทำแค่เมืองเดียวนะครับไปทำเมืองอื่นด้วยก็ได้นะคือมันรวมกันทุกเมืองนะครับผมก็คือทุกๆทุกๆตลับอ่ะอืมที่มีเมืองนะครับผมก็มันก็มีเมืองทุกตลับอยู่แล้วนะครับผมก็คือทำทุกตลับเนี่ยเราก็จะได้แบบว่าเขาเรียกว่าไงเงินเยอะด้วยส่วนหนึ่งนะครับผมแล้วก็ถ้าคนขยันขยันนะคือทำวันละสามครั้งไปเลยนะครับแต่ผมเป็นผมขี้เกียจไงแล้วเงินผมก็เยอะแล้วด้วยผมก็ไม่รู้จะทำทำไมผมก็เลยไม่ได้ทำนะครับเนี่ยก็ลองมาทำมาสุดท้ายทีเดียวแล้วก็ส่งนะแต่ใครแบบร้อนๆเงินก็ลุยเลยฮะทำทุกวันก็ได้วันละสามครั้งทั้งเกมรวมกันสามครั้งก็คือทุกตลับอะรวมกันนะครับไม่ใช่ตลับละสามครั้งนะก็คือทุกๆตลับรวมกันแล้วอะทำได้แค่สามครั้งอ่ะเนี่ยผมครบแล้วมันง่ายๆเนาะนี่ตรงนี้ปุ๊บนะผมก็ได้ละชุดน้องลิเบอร์ต้ากับของทั้งหมดอืมชุดน้องก็จะเข้าไปอยู่ในจดหมายนะครับตรงนี้ใครที่บอกว่ากดรับตรงนี้แล้วไม่เห็นได้เลยอะไรเงี้ยมันอยู่ในซองจดหมายนะครับนี่ชุดนี้นะครับอยู่ในซองจดหมายเนาะก็อย่าลืมมารับกันผมก็ได้ละได้เป็นได้ทองไปเลยเพราะว่าได้ได้ซ้ำเยอะแล้วนะครับมีเยอะจัดๆนะครับออกง่ายเนาะโอเคอีเวนต์ไม่มีอะไรไหมไม่มีแล้วอืมบิงโกยังให้เล่นครบยี่สิบห้าก็ให้เล่นอีกโอเคอ่ะโอเคก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนอกจากนี้นอกเหนือจากนี้เนาะนอกจากบอส fiend hunter เปิดให้ตีวันนี้นะครับบอสบอสกิลจบไปแล้วเดี๋ยวไปดูร้านค้ากันหน่อยโอเคร้านผมม่วงก็ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับผมก็คืออีกเจ็ดวันนะครับตามที่ผมบอกก็เดี๋ยวมันจะมารีเนาะอีกหกวันเนี่ยก็คือเจ็ดวันนั่นแหละนับว่าเจ็ดวันพอนับวันนี้ด้วยนะครับอ่าแล้วก็สายฟงสายฟ้าเนาะใครยังไม่ได้ใช้ก็รีบใช้ก่อนวันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดแล้วนะครับจะสิ้นเดือนแล้วเนาะวันที่หนึ่งรีนะครับของมันลี่รีทุกวันที่หนึ่งนะเหมือนเดิมใครยังไม่ได้ใช้ใครยังไม่ได้แลกก็อย่าลืมนะครับของมันลี่นะเนี่ยที่เป็นเขียนว่ามันลี่ตรงนี้นะครับผมมันลี่จะรีนะครับผมก็อย่าลืมเข้ามาแลกกันด้วยนะอืมอย่างนี้ก็เหมือนกันมันลี่นะครับผมมันลี่ก็จะรีนะครับร้านกิวด้วยเหมือนกันมันลี่ก็จะรีนะครับก็อย่าลืมเข้ามาแลกกันนะก็ประมาณนี้กันสำหรับอัปเดตนี้ยังไม่มีอะไรเยอะแยะเข้ามานะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ